นายฉัตรณภัทร พรหมภักดี กำนันตำบลวังหิน ได้รับแจ้งจากนายสวัยขันทองเฮาอายุ สามสิบแปด ปี ว่ามีผู้สูญหายใต้น้ำ จึงแจ้งไปยังสภ.วังโป่งและประสานขอกำลังสนับสนุน กู้ภัยวังโป่งรวมใจ และกู้ชีพกู้ภัยชนแดนสงเคราะห์ นำชุดนักประดาน้ำรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลวังหิน อำเภอวังหิน จังหวัดเพชรบูรณ์ พบชาวบ้านจำนวนหนึ่งกำลังช่วยกันค้นหาร่างของผู้สูญหายภายในสระน้ำ ความลึกราว ห้าถึงหก เมตร แต่ยังคงไร้วี่แววว่าจะเจอร่าง จากนั้นทีมชุดประดาน้ำได้จัดเตรียมอุปกรณ์ลงค้นหาตรงจุดที่จมหายไปและจนทั่วทั้งสระแต่ก็ยังไม่พบ ต่อมานางแดงเพียผาบอายุ หกสิบห้า ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลวังหิน อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นญาติของผู้สูญหาย หลังเห็นนักประดาน้ำค้นหาอยู่นานก็ไม่เจอ เลยแต่งดอกไม้ธูปเทียนมาจุดขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง เพื่อให้เปิดทางในการค้นหา และเมื่อทำพิธีเสร็จสิ้นก็ลงค้นหาต่อ ผ่านไปเพียง ยี่สิบ นาที ก็พบร่างของผู้สูญหายจมอยู่ในสระน้ำ จึงจะช่วยกันนำร่างขึ้นมาบนฝั่ง ทราบชื่อต่อมาคือนายจอค่ำคูณ อายุ สี่สิบแปด ปี อยู่บ้านเลขที่ ห้า หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลวังหิน อำเภอวังหิน จังหวัดเพชรบูรณ์ จากนั้นร้อยตำรวจเอกสังวานศรีบัวริน ร้อยเวรสภ.วังโป่งจึงได้ร่วมกับแพทย์เวรโรงพยาบาลวังโป่ง ชันสูตรพลิกศพไม่พบบาดแผลหรือร่องรอยการถูกทำร้าย โดยทางญาติไม่ได้ติดใจในสาเหตุ จึงได้เตรียมมอบศพให้กลับนำไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนาต่อไป เบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายจอค่ำคูณ อายุ สี่สิบแปด ปีผู้ตาย ได้ชักชวนนายสวัยขันทองเฮา อายุ สามสิบแปด ปีเพื่อนเกลอ มาหางมหอยในสระน้ำของเพื่อนบ้าน ห่างจากบ้านของผู้ตายราว ห้า กิโลเมตร เพื่อจะนำหอยเตรียมไปทำอาหาร รอลูกสาวกับลูกชายซึ่งกำลังจะเดินทางกลับมาจากกรุงเทพมหานครเพื่อมาเยี่ยมที่บ้าน โดยหลังจากที่งมหอยได้พอประมาณแล้ว ผู้ตายได้ชวนเพื่อนแข่งกันดำน้ำ ว่าใครนั้นจะดำน้ำได้นานที่สุด เมื่อเพื่อนรับคำท้า ทั้งคู่ก็กระโดดลงน้ำและดำน้ำลงไป เมื่อเพื่อนนั้นว่ายถึงฝั่งก่อน แต่กลับยังไม่เห็นผู้ตายนั้นโผล่ขึ้นมา ยังคิดว่าเพื่อนนั้นยังดำน้ำเล่นอยู่เมื่อเห็นว่านานผิดสังเกตจึงได้ตะโกนเรียกเพื่อน และกระโดดน้ำลงไปงมหา แต่น้ำลึกมาก จึงรีบขึ้นฝั่งกลับมาบอกภรรยาของเพื่อนให้ทราบ และแจ้งเจ้าที่ให้มาช่วยค้นหา จนกระทั่งพบร่างไร้วิญญาณดังกล่าว
มางมแล้วว่าไอ้นี่ จะโดดน้ำ ให้ดูโดดน้ำโชว์เออแล้วมันก็หายไป
อ่า ครับ
เออแล้วมันก็ห้องมาห้องโจจะโจมันก็บ่ขึ้นสักที
อืม
เออก็เลยกลับไปบอกให้เมียมัน
ครับ
กลับไปบอกให้เมียมันบ้านแล้วก็เลย ห้องถามมันแล้ว ซักมันแล้วมันก็ว่า มันโดดลงแท้ๆจม
อืม
ลงไปในนี้มันก็มั่นใจไอ้คนที่มานำนะ
ครับ
ว่าอยู่ในสระนี้ยังไงก็อยู่ในสระนี้มันว่างี้
ครับ
งมตรงนี้ครับตรงตรงตรงนี้เลย
แล้วเห็นคนที่ลงคนที่จมน้ำเนี่ยเขาลงตรงไหนกัน
ลงตรงนี้ครับ ตรงนี้เลย
แล้วได้ช่วยเขาไหม
ไม่ไม่ได้ช่วยครับตอนแรก เพราะว่าเขาว่ายน้ำเป็นครับ
อ๋อก็เห็นเขามุดลงน้ำใช่ไหม
ใช่ครับผมเขาเพราะว่าเขาเขาจะว่ายน้ำเป็นอะไรเป็นทุกอย่างครับ
อืม แล้วนานไหมไม่ขึ้นทีนี้
ไม่ขึ้นเลยครับพอไปพอไปเงียบไปเลย
อ๋อครับเงียบไปเลย
เงียบไปแบบ เออเงียบไปเลยเออพอ
ครับ
เราเรียกเราก็พยายามเรียกพอเรียกในน้ำก็มันไม่ได้ยินอยู่แล้วเราก็เลยนำหา
อืม ครับ
ว่าอยู่ตรงไหน
อ่าหาแล้วก็ไม่เจอ
แต่ก็ไม่รู้ ตอนนี้เขาไป อยู่ตรงไหนตัวตนอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลยครับ
อืมแต่รู้รู้แต่ที่รู้รู้เขาคือเขาโดดลงน้ำไปงมหอยใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่ใช่ใช่ครับผม ใช่ครับ
พูดอะไรไหมฮะ
ไม่คุยกันเลย
อืม
บอกหางก็ขอแค่นั้น
บอกว่าไปหาหอย แล้วก่อนหน้านี้มีมีลางบอกอะไรบอกไหม
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยใช่ไหมครับอืม ไปหาหอย <coughs> ให้ลูกใช่ไหมฮะลูกจะมาจากกรุงเทพใช่ไหมครับ อืม ลูกสาวลูกชาย
สองคน
ทั้งสองคนเลยเนาะ
ลุงชาย
ครับ ทั้งลูกชายด้วยเนาะ ครับผม